يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับ พี่น้องครับ พจนานุกรมอิสลามวันนี้ ก็นำพี่น้องนะครับมา พูดคุยกันอีกวาระหนึ่งนะครับของชีวิตที่บอกตรงๆว่า วันนี้เนี่ย สิ่งที่เราได้ยิน ได้เห็น นะครับก็อาจจะเกิดขึ้นกับคนรอบข้างเรา นะแล้วมันก็เป็นที่น่าเศร้าใจ นะที่ในบางครั้งมันอาจจะแก้ไขยาก นะครับเพราะในบางทีเนี่ยเราเห็นว่าพฤติกรรมที่ถ้าดีนะแล้วเกิดขึ้นกับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ก็ถือเป็นโชคดีที่ตัวเรานะได้กระทำในสิ่งที่เป็นบารักัตและความจำเริญแต่ถ้าสิ่งที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นกับเรา แล้วเราก็ทิ้งมันไม่ได้จนติดเป็นนิสัย หรือในอีกคำหนึ่งก็เรียกติดเป็นสันดาน ที่มันยากต่อการเปลี่ยนแปลงยากต่อการที่จะสลัดทิ้งไปอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าเศร้า หมายถึงรายการกำลังจะให้พี่น้องได้ พบกับคำที่ไม่ค่อยมีความจำเริญ ถ้ามันเกิดขึ้นกับเรา แต่ในขณะเดียวกัน มันควรจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ดีมากกว่า นะนั่นก็คือ คำสองคำที่ผมอยากจะนำเอามาบอกกับพี่น้องในตอนนี้ นะคือมันอาจจะไม่ใช่เป็นคำที่พี่น้องมักคุ้นมันก็ได้เพราะไม่ค่อยได้ยินเป็นภาษาอาหรับแต่เราจะมักได้ยินเป็นภาษาของเรา นะภาษาที่เราใช้พูดเป็นประจำ นะนั่นก็คือคำว่า ฟาฮิชัน ฟาฮิช นะ มีตัวฟาอาลีฟฮาชินฟาฮิชหรือถ้าเติมอลิฟไปสุดท้ายก็เป็นฟาฮิชัน นะแล้วก็ละอานัน ลามอีน อีนชัดดะนะนูนอลิฟละอานแปลว่า ฟาฮิชก็คือหยาบคาย หรือลามกก็ได้ ละอานแปลว่าสาปแช่ง ด่า นะด่าสาปแช่ง ลองดูซิว่า สองคำเนี่ย มันเป็นพฤติกรรมของ คนที่เราพอจะเห็นไหมในสังคม พูดคำด่าคำ นะสาปแช่งไปคำ หยาบคาย หะดีษนบีบอกว่า กะซีรุ ซิบาบ วะชะตัมอันนี้ไม่ใช่หะดีษอันนี้เป็นความหมาย คือคนที่ ชอบด่าชอบสาปแช่งฟาฮิชละอาน คือ เป็นละอานเนี่ยแปลว่ามันอยู่ในรูปมุบาละก็ แปลว่าชอบสาปแช่งชอบด่าชอบหยาบคายเป็นชีวิตจิตใจ มุสลิมเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ จะต้องมาด่าเยอะๆสาปแช่งเยอะๆ พระนบีบอกไลซัลมุมินบิตตอานตออานเนี่ยยะตอานแปลว่าตำหนิ ชอบตำหนิ จำหะดีษนบีไว้ เราอาจจะไม่คุ้นกับคำที่เป็นภาษาอาหรับแต่เราคุ้นกับพฤติกรรม และเราก็จำพฤติกรรมนี้พอจำพฤติกรรมเนี่ย ติดตามรายการพจนานุกรมอิสลามแล้วเราจะเข้าใจเลยบอกว่าอ๋อไม่ใช่มุมินเนี่ยหรือมุมินเขาไม่ใช่คนที่จะต้องมา ต่ออานมาสาปแช่งตำหนิคนอื่นนะ ไลซัลมุมินุบิตตอาน บิตตออานินก็คือเขาไม่เรียกว่ามุสลิมหรอกเขาไม่เรียกว่ามุมินหรอกเขาไม่เรียกว่าเป็นผู้ศรัทธาหรอกที่ชอบด่าชอบตำหนิคนอื่น ยะตาน ทำให้คนอื่นเป็นแผลต่ออานยะตุนแปลว่าแทงไง ภาษาไทยก็ใช้เป็นนะ ในภาษาอาหรับต่ออานยะตานุแปลว่าบิตอานแปลว่าชอบแทงคนอื่นทิ่มคนอื่น เอามีดมาทิ่มแทง เข็มทิ่มแทงยะตาน เจาะเนี่ยแปลว่ายะตาน ไม่ใช่มุมินนะที่ชอบทิ่มชอบแทงชอบเจาะ เจาะนี่คือเจาะใครเจาะพี่น้องมุสลิมเจาะมนุษย์ด้วยกันน่ะ เราเคยได้ยินใช่ไหมล่ะแทงข้างหลังคืออะไรว่าแทงข้างหลัง มันเป็นคำที่ถูกนำเอามาใช้ในพฤติกรรมของคนที่ชอบไปตำหนิคนอื่นลับหลัง ต่อหน้าเนี่ยก็พูดดีคุยดีโอ้โหมันมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงสับปรับกลับกรอกเกิดขึ้นในทันที เพราะฉะนั้นในหะดีษที่เราจะต้องรับรู้ว่าคราใดที่เห็นคนชอบทิ่มแทงแล้วก็ตำหนิคนอื่นลับหลัง อันนั้นไม่ใช่มุมินไม่ใช่ผู้ศรัทธา แล้วมันเกิดขึ้นบ่อยไหม ในชีวิตเกิดขึ้นบ่อยเดินแสดงให้เห็นถึงนิสัย ที่มันยากต่อการเปลี่ยนแปลงถ้าไม่เอาอิสลามเข้ามาวะลาละอานิน แล้วก็มุมินไม่ใช่คนที่จะต้องมานั่งสาปแช่ง คำสองคำก็สาปแช่งคำสองคำก็สาปแช่ง วะลาฟาฮิชิน หรือไม่ก็ ไม่ใช่เป็นคนที่มาจะมาหยาบคายฟาฮิชพูดจาหยาบคายพูดจาลามกอะไรต่างๆวะลาบะซี พูดจาในสิ่งที่ไม่ฟังไม่ได้อะ นี่คือลักษณะของมุมินแสดงว่าเราจะนั่งคุยกับใครพูดกับใครเนี่ยมันจะต้องมีประโยคคำพูดที่ออกมาแล้วฟังได้ นั่งร่วมอยู่ได้ แต่ถ้านี่หยาบคายด่าทั้งหมดแล้ว มันไม่ค่อยมีบารักัตและความจำเริญ คนที่หัวใจของเขากระด้าง นะคนที่เอาอิสลามมานะอ่านอัลกุรอานแล้วถ้าเจอนะเขาก็จะรู้ว่าเนี่ยคือความผิดของตนเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงเขาจะต้องแก้ไข บางทีเราบอกว่าไอ้คนที่เราด่าเนี่ยมันเป็นจริงมันผิดจริงนิสัยไม่ดีจริง เรามุมิน ไม่ได้เกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาที่เขาทำถ้าเราเตือนแล้วอะไรแล้วเนี่ยหลักการอิสลามบอกเราแล้วเนี่ยพี่น้องลองดูดิถ้าเรารู้ว่าเราปฏิบัติตามและคนเนี่ยมันยังไม่เลิกชั่วเราจะอยู่ยังไงโลกมันจะสงบมันจะสวยงาม วันนี้ถ้าเกิดเราไปด่าแล้วคนนั้นก็จะด่ากลับมาแล้วก็จะเกิดมีการปะทะอะไรต่างๆมันจะเกิดอะไรขึ้น เรากำลังไปตำหนิคนอื่นไปด่าทิ่มแทงคนอื่นเนี่ยรู้ไหม ศาสนาเนี่ยไม่ได้ผ่านมาจากคนเหล่านั้นนะ อัลฮัมดุลิลละห์นะอิสลามที่เราเรียนกันในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ผ่านมาจากคนประเภทนั้นคนประเภทนั้นไม่ถูกยอมรับให้ศาสนาผ่านนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนที่ชอบด่า นะชอบสาปแช่งตำหนิคนอื่นลับหลังและถ้าคนเหล่านั้น ถือศาสนามาหาเรามันหาใครไม่ได้เลยต้องผ่านคนประเภทนั้นมาศาสนาจะเหลืออะไร เพราะคนที่จะแบกอิสลามมาให้เราได้ต้องมีคุณสมบัติที่มาชาอัลลอฮ์ ก็เลยนึกถึงหะดีษบทนี้ นำมาเพื่อที่จะให้ สังคมเราได้มีการตระหนัก นะซึ่งการสาปแช่งเนี่ยถ้าจะมีนะ คือ เขาเรียกว่า สาปแช่งในลักษณะที่มีสิทธิหรือควร ไม่ใช่ด่ากราดไปหมดเลยสาปแช่งไปหมดเลยอันนี้ไม่ได้ ขนาดหะดีษนบีคนที่ อะไรนะ มีคุณสมบัติไม่ดีก็ไม่เหมาะสมที่จะรายงานหะดีษแล้วไม่ต้องกลัวว่าถ้าหะดีษบทนั้นเนี่ยมันอ่อนเพราะคนนั้นแล้วจะไม่มีคนอื่นรายงานสายรายงานนั้นน่ะจะทำให้รู้ว่าเรามีมาตรฐานในการรับรู้ เรื่องของศาสนา พี่น้องไปหาหะดีษ อ่านบทที่มาจากคนที่ซอฮีฮ์สิ เราไว้ใจได้ยังไงกับคนที่ มีการบิดเบือน แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าครั้งนี้เขาจะไม่บิดเบือน เพราะฉะนั้นมาตรฐานศาสนาในสูงเพียงพอที่จะไม่ทำให้เราจะต้องไปคว้าคำสั่งศาสนามาจากคนที่ไม่มีคุณสมบัติที่ดี เพราะฉะนั้นหลักคำสอนศาสนาจะเกิดขึ้นกับคนที่มี อัคลากมีมารยาทที่ดีงาม พี่น้องคิดว่ามารยาทดีใช่ไหมล่ะคนที่ชอบไปด่าคนอื่นและด่า คำหยาบคายเวลาพูดพี่น้องเราคนไทยภาษาไทยเนี่ยพูดเพราะๆมีอยู่แล้วคำที่ใช้เพราะก็มีอยู่แล้วเสียงเบาๆก็ควรยังไงเสียงดังแล้วพูดดีเป็นอย่างไรแต่ด่าหยาบคายเนี่ยจะเสียงค่อยๆพูดแต่ใช้คำพูดที่หยาบคายลามกอย่างเงี้ย ไม่มีบารักัตและความจำเริญ ดังนั้น หน้าที่ของคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาควรจะมีมารยาทยังไง หะดีษนบีบทหนึ่งที่แม้กระทั่ง ไม่ให้น้ำหนักเลยก็เสี่ยง <laughs> เหมือนกันนะจะเป็นบาปเอานะจะตกมุรตัดเอาได้นะ พอนบีบอกอักมาลุลมุมินีนะอีมานัน มุมินที่จะมีอีหม่านสมบูรณ์ อัฮซานูฮุมคุลุกอนหรืออัคลากอน คือคนที่มีมารยาทที่ดีงาม คนที่มีอีหม่านที่สมบูรณ์คนหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่เขา มีมารยาท ดังนั้นการมีมารยาท เป็นการยกอุปมาให้เห็นว่าถ้าคุณจะบอกว่าคุณมีอีหม่านดี แสดงว่ามารยาทที่มันกักขระที่มันไม่ดีเนี่ยจะต้องเอาออกไป การด่าจะด่าได้เมื่อไหร่ มีไหมจะด่าได้เมื่อไหร่ จะสาปแช่งได้เมื่อไหร่จะหยาบคายได้เมื่อไหร่ ในขณะที่คำพูดผมนึกถึงนบีบอกว่าอัลกะลิมะตุตตอยยิบะซอดะกอคำพูดที่ดีเป็นซอดะกอแต่นี่มันไม่ดีและมันไม่เป็นซอดะกอเพราะมันไม่ดีไม่เป็นซอดะกอเนี่ยแสดงว่าคำพูดไร้สาระเพราะไร้สาระแล้วมันจะนำไปสู่การลืมอัลลอฮ์ ถ้าเรายิ่งด่าด้วยอย่าว่าแต่ด่าเลยการโต้เถียงกันเกิดขึ้น บางทีเราอาจจะไม่ได้มีใครมาเป็นคู่กรณีในการพูดสนทนาด้วยก็ตามทีแต่ เวลาที่เราพูดเนี่ย คนที่มา ฟังเราเขาตอบโต้เถียงกับเรามาเลาอิกัตก็ไม่อยู่แล้ว อันนี้มันเป็นเคล็ดลับแห่งชีวิตพี่น้องถามว่าพี่น้องจะเครียดทำไม จะมีความสุขอย่างเดียวได้ไหมจะทำใจของเราเนี่ยพยายามดึงให้มีความสุขดีกว่าไหม ในขณะที่เรากำลังโต้เถียงกันมาลาอิกัตก็ยังไม่อยู่พอมาลาอิกัตไม่อยู่แล้วเราล่ะ เราจะเหลืออะไรนบีเองเนี่ย แสดงให้เห็นคือกระทำให้เห็นเลย ว่าในขณะที่แม้กระทั่งคนรักของท่านเองอบูฮุรอยเราะห์อบูบักร และซอฮาบะห์ท่านอื่นๆที่นั่งอยู่ร่วมด้วยกันเนี่ย แล้วมันมีการพูดถึงในทางที่ไม่ดี เราถ้าปล่อยให้คนหนึ่งพูดแล้วไม่ตอบโต้ มันคือภาพที่สวยงาม แต่ขอบคุณอัลลอฮ์นะ ที่ให้ภาพวันนั้นเกิดขึ้นอบูบักรเนี่ยไม่ได้ผิดหรอก เพียงแต่อบูบักรตอบโต้ไปแล้วก็นบีลุกหนีมันยังไม่ได้เสียหายหนักนะเพราะไม่ได้มีการด่าแต่มันมีการโต้เถียงที่จะนำไปสู่การ ที่ชัยฏอนมันจะทำให้หัวใจของเรามีการคิดในสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนบีลุกหนีไปก่อนนบีได้วะฮีได้อิลฮามจากอัลลอฮ์ว่าบารักัตไม่มีแล้ว ลองดูสินบีไม่ได้ต้องการไอ้สิ่งที่มีบารักัตเหมือนกับ สัตว์เลี้ยงอ่ะ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงแล้วไม่มีบารักัตเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้ พอนบีลุกออกไปอบูเราะก็นบีอบูบักรก็เลยสงสัยว่าทำไมนบีลุกออกไปเพราะอะไรนบีก็เลยให้คำตอบไปนะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ ถ้ามีการเถียงกันในตอนที่เขามาตำหนิท่าน เขามาบอกว่าท่านเนี่ยมาลาอิกัตเขาตอบโต้แทนมันมีบารักัตอยู่มีมาลาอิกัตอยู่ ฉันก็เลยยิ้มดีใจแทนท่าน บอกกับอบูฮุรอยเราะห์ว่าดีใจแทนท่านที่ มาลาอิกัตเนี่ยเขาตอบโต้แทนท่าน ระหว่างมาลาอิกัตที่ตอบโต้แทนท่านเนี่ย อัลลอฮ์เนี่ยจะยอมรับคำพูดของใคร ใครโกหกใครพูดจริงแต่เวลาท่านตอบโต้เอง มาลาอิกัตก็ไปความจำเริญก็ไม่เกิดขึ้นมันมีชัยฏอนเข้ามา พยายามจะยุพยายามจะยุ ฉันก็เลยต้องเดินหนี เป็นคำสอนพฤติกรรมเนี้ยเป็นคำสอนกับพวกเรา นะพยายามที่จะไม่พูดตำหนิต่อหน้าหรือรับหลัง ไม่ด่าทอไม่หยาบคายนะไม่สาปแช่ง แต่ในสิทธิของเราที่จะต้องสาปแช่งคนอธรรมแต่เราไม่เคยสาปแช่งเราไปเข้าข้างคนอธรรมเราไปเอาผลประโยชน์ของคนที่อธรรมเอาไปเป็นพวกเขาเพราะเรามีผลประโยชน์นะอูซุบิลละห์ อย่างนี้ดีกว่าที่จะให้เราทั้งหลายได้ตระหนักเยอะๆนะครับก็คงฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية.